เราจะผ่านมันไปให้ได้ ให้มองอย่างนี้ว่า มีมืด ก็มีสว่าง เดี๋ยวมันก็เช้า มีหนาวเราก็มีร้อนเป็นเครื่องแก้ มีร้อน เราก็มีเย็นเป็นเครื่องแก้ พลังของใจ จะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตให้ไปต่อ ขับเคลื่อนใจให้ไปต่อ ขับเคลื่อนกายนี้ให้ไปต่อ พลังของใจต้องมีตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรก พลังของใจก็คือพลังจากการทำสมาธิเราจะได้พลังของใจที่ดี เมื่อได้พลังที่ดีเราก็จะขับเคลื่อนชีวิตได้ดี ผลักดันชีวิตไปต่อได้ด้วยดี และเกิดพลังคุณธรรมขึ้นในใจจากการทำสมาธิ เพราะเรานั้นมีพลังของใจ มีพลังใจก็มีพลังสติ มีพลังปัญญา มีพลังของคุณธรรม ที่จะทำให้ชีวิตนั้นเริ่มต้นที่ปกติสุข เริ่มต้นที่ความพอดี เริ่มต้นที่เห็นเครื่องแก้ เริ่มต้นด้วยการขับเคลื่อนด้วยการที่มีพลังของใจ ผ่านมันไปได้ เพราะเรานั้นสงบมากขึ้น เยือกเย็นมากขึ้น มองเห็นว่าอะไรเป็นหนทาง เพราะเรานั้นได้ฝึกใจไว้เสมอ เมื่อห่างหายจากการฝึกใจนั่นแหละเราห่างหายจากเครื่องที่จะแก้ไข แต่ถ้าเรานั้นได้ฝึกใจอยู่ทุกๆวันเราได้มีเครื่องแก้ไข เราได้มองว่าอะไร ที่ปล่อยมันไปบ้าง อะไรที่ไม่สำคัญก็ไม่สนใจ แต่มันจะต้องมีพลังของใจก่อนนะ ที่เรานั้นจะได้แยกแยะได้และขับเคลื่อนได้ เราจำเป็นต้องฝึกฝึกและก็ฝึกเป็นอย่างยิ่ง อยู่ดีๆจะปล่อยเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องฝึกให้มีพลังของใจ เมื่อใจนั้นได้มีพลัง พลังของใจขึ้น พลังสติขึ้น พลังปัญญาขึ้น ใจมันเป็นกลางใจมันรู้เท่าทันอารมณ์มากยิ่งขึ้น ใจมันก็จะปล่อยผ่านไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องออกไป ใจมันก็จะสอนตนได้ดีว่าโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้า โอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป โอ้ยค่อยเป็นค่อยไป โอ้ยค่อยๆแก้มันไป ค่อยๆแก้มันไป เดี๋ยวมันก็ดีเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันจะคอยสอนเราอยู่เสมอ มันจะมีความนิ่งมากขึ้น ถ้าเรานั้นได้เพิ่มพูนพลังของใจ แต่ถ้าเราไม่คิดเพิ่มพูน มันก็ไม่มีอะไรที่จะคอยขับเคลื่อน มันก็จะกังวลของมันอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าฝึกไว้ ขจัดของเสียออกจากใจได้ มีพลังใจอีกต่างหาก คุ้มค่าจริงๆ ถ้าเราได้ตั้งใจฝึกทุกวัน ห่างหายก็ไม่มีพลัง แต่ถ้าฝึกไว้มันก็มีพลังขับเคลื่อนต่อไป สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญ